การสนับสนุนโครงการงบประมาณในเรื่องของนักศึกษาชายแดนใต้ได้เลยนะคะครม.อนุมัติงบ
ค่ะ
32 ล้านบาทสนับสนุนโครงการจัดส่งนักศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ศึกษาต่อมหาวิทยาลัย 12 แห่ง ช่วยเยาวชนพื้นที่ที่ไม่สงบเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพค่ะ
อืม
นางสาวศศิการวัฒนจันทร์นะคะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงว่าคณะรัฐมนตรีมีการอนุมัติเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินโครงการจัดส่งนักศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะเข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยระยะที่ 11 ระหว่างปี 2567 ถึง 2571 ภายใต้กรอบวงเงินงบประมาณกว่า 32 ล้านบาท ซึ่งการจัดสรรเงินทุนศึกษาและเรื่องของการสงวนอัตราเข้ารับราชการนี้มีลักษณะเดียวกันกับโครงการการจัดส่งนักศึกษาในระยะที่ 10 ที่ผ่านมานั่นเอง ซึ่งระยะเวลาคือตั้งแต่ปี 62 ถึง 66 เนี่ย รวมทั้งยังมีจำนวนของมหาวิทยาลัยที่รับนักศึกษาตามโครงการนี้คือมีไว้นี่คือ 12 แห่งนะคะ ก็คือยังคง
อืม
12 แห่งเช่นเดิม
ค่ะ
มีมออะไรบ้างคะน้องแบมคะ
มีทางด้านมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีมธรรมศาสตร์ค่ะมศิลปากรมมหิดลมศรีนครินทรวิโรฒมเชียงใหม่มขอนแก่นมสงขลานครินทร์มเทคโนโลยีสุรนารีมนเรศวรแล้วก็แม่ฟ้าหลวงด้วยค่ะ
ค่ะโครงการนี้ก็จะช่วยเรื่องของการส่งเสริม มาตรฐานการศึกษานะคะเยาวชนที่ได้รับความเสียหายหรือได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ใน
อืม
ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้นะคะเราก็จะเห็นว่าเวลาเราได้ยินข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์ความไม่สงบ
อืม
สิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นในเรื่องของการที่กล้าไปหรือเปล่าในพื้นที่นั้นหรือว่าโอ้โหไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆคนที่อยู่พื้นที่จริงๆเขาบอกว่ามาเถอะมาเที่ยวได้นะคะมาเลยไม่มีอะไรหรอกแต่สถานการณ์จริงๆก็เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ความมั่นคงต่างๆก็ดูแลอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ จริง ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะเรื่องของความปลอดภัยต่างๆก็คือเขาก็มีส่วนที่จะดูแลดังนั้นก็ไว้วางใจได้นะถึงพวกเรา
ค่ะ